สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้จะพูดถึงการใช้ Excel เพื่อที่จะระบายสีแผนที่ 2 สีนะครับ ซึ่งแผนที่ลักษณะนี้ก็จะเหมาะกับการ Visualize กรณีที่ว่ามี 2 ทางเลือก เช่น yes หรือว่า no นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นการเลือกตั้งก็อาจจะถ้าเกิดในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็อาจจะหมายถึงการเลือกพรรครีพับลิกันนะครับ หรือว่าเป็นการเลือกพรรคเดโมแครตอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ความรู้ที่ได้อันนี้นะครับ ก็ได้มาจากการเข้าฟังในวิชา Data Visualization ซึ่งบรรยายโดยดร.ภูริพันธุ์ รุจิขจรจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็ตัวอย่างที่พูดถึงในวิชานี้ก็คือเรื่องของการออกเสียงโหวตประชามตินะครับร่างรัฐธรรมนูญนะครับ เห็นชอบกับไม่เห็นชอบนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ดึงมาจากวิกิพีเดียนะครับ ก็จะแบ่งเป็นภาคต่างๆนะครับ ก็ผมก็ก๊อปมานะครับก๊อปมาทุกภาคนะครับ แล้วก็ก๊อปมาใส่ Excel นะครับ ก็จะก๊อปเฉพาะส่วนบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ชื่อจังหวัดเข้ามาด้วยนะครับก๊อปมาใส่ใน Excel นะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับ การก๊อปมานะครับ จากนั้นก็สร้างอีกชีตหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้สูตร VLOOKUP เพื่อที่จะไปดึงเฉพาะบางส่วนนะครับที่เข้ามานะก็คือเรื่องของเปอร์เซ็นต์ของการเห็นชอบนะครับ ในจังหวัดนั้นๆนะครับ กับเปอร์เซ็นต์ของการไม่เห็นชอบในจังหวัดนั้นๆนะครับ ดึงเข้ามาจากชีตเมื่อกี้นะครับ คราวนี้เราก็ลองมาดูนะครับว่าจังหวัดที่เห็นชอบนะครับ มากกว่าไม่เห็นชอบนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เอามาพลอตในแผนที่นะครับ ก็ใส่สูตรเข้าไปนะครับ เท่ากับ if ถ้าเกิดว่าเห็นชอบมากกว่าไม่เห็นชอบนะครับ ก็ถือว่าโหวต yes แล้วกันนะครับ ก็ขึ้นว่า y นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ขึ้นว่า no นะครับ ก็มี 2 ทางเลือกเมื่อกี้นะครับ ตามที่บอกไปนะครับมันอย่างในโคราชนะก็จะเห็นชอบมากกว่าไม่เห็นชอบนะครับ ก็ไปนะครับดับเบิลคลิกตรงมุมด้านนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราก็เอา 2 คอลัมน์นี้นะครับ มาวาดแผนที่นะครับเดี๋ยวนะ มีแผนที่เก่าอยู่ ลบทิ้งก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็เลือกมา 2 คอลัมน์นะจากนั้นก็ไปที่ insert นะครับ แล้วก็ไปที่ map นะครับ แล้วก็เลือก fill map นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ได้มาละนะครับ ก็สังเกตว่าโคราชก็เป็น yes นะครับ ซูมดูนิดหนึ่งนะครับ โคราชสีน้ำเงินนะก็เป็น yes โอเคนะครับถ้าคราวนี้ต้องการจะเปลี่ยนสีนะฮะสมมติว่าบอกว่าถ้าเป็น yes ให้เป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเป็น no ก็สีแดงนะครับ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงที่เป็น yes นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือก fill นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็บอกว่าโอเคนะครับ yes สีเขียว no สีแดงนะครับ คราวนี้ปัญหาของ การ visualize แบบนี้นะครับ ตามที่บรรยายในวิชา Data Visualization ของอาจารย์ภูริพันธ์นะครับ อาจารย์ก็บอกว่า อันนี้ก็มีปัญหาคือว่าถ้าเกิดว่าการโหวตเนี่ยต่างกันแค่ ไม่กี่คะแนนนะครับ คือแทบจะสูสีกันมากๆเลยเนี่ยนะครับ การ visualize แบบนี้มันก็จะทำให้เห็นภาพนะครับความสูสีที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือแค่รู้ว่าใครชนะไม่ชนะ แต่ว่าอาจชนะแบบฉิวเฉียดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะบอกว่าโอเควิธีนี้มันอาจจะไม่ work นะครับในการที่จะ อธิบายนะครับสะท้อนความจริงตรงนั้นนะครับ ก็วิธีที่ดีกว่าเนี่ยก็คือว่า เราควรจะมีการไล่ระดับสีนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าโอเคนะครับ ถ้าเกิดแบบ เรียกว่าอะไรนะครับ yes ชนะมากๆเลยเนี่ยก็เขียวเลยไม่เป็นไรนะครับ หรือว่า no ชนะมากๆเลยเนี่ยนะครับ ก็แดงเลยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสูสีเนี่ยสีมันควรจะจางๆนะครับ สีเขียวก็เขียวจางๆสมมติว่าถ้าเกิดชนะแบบ yes ชนะน้อยๆนะครับ ก็เขียวก็จะจางๆมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่า no ชนะน้อยๆก็แดงก็จะจางๆมากๆเหมือนกันนะครับ โอเคนะก็ลองมาทำนะครับเขียนใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสูตรใหม่นะครับ ก็ เอานะครับ เอาเห็นชอบนะครับ ลบด้วยไม่เห็นชอบนะครับ โอเคนะครับ มันก็จะมี บางจังหวัดก็ติดลบนะ ติดลบคือว่าเห็นชอบมากกว่าแล้วตัวนี้ติดลบคืออะไรฮะ ติดลบก็คือไม่เห็นชอบมากกว่านะครับ ส่วน ถ้าเกิดเป็นบวกก็คือว่าเห็นชอบมากกว่านั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เอาเลขตรงนี้นะครับมา วาดแผนที่นะครับ ก็ไปที่ insert นะครับ แล้วก็เลือก map นะครับ ตามนี้นะครับ คราวนี้สีมันก็จะแบบเป็นสีโทนเดียวนะครับ ก็มีช่วงให้นะครับ ติดลบ 29 นะครับ กับบวก 80 นะครับ โอเคนะครับ ก็เปลี่ยนสีใหม่นะครับ ก็คืออยากจะให้ว่า ถ้าเห็นชอบ มากกว่าก็เป็นสีเขียวนะครับ ไม่เห็นชอบมากกว่าก็เป็นสีแดงนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของการไล่ระดับสีด้วยนะครับ ถ้าสูสีเนี่ยสีมันจะจางๆหน่อยนะครับ โอเคนะ วิธีการก็คลิกตรงนี้ครับ ตรงที่รูปแผนที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกคลิกขวานะฮะ แล้วก็เลือก format plot area นะครับ จากนั้นก็คลิกตรงรูปแผนที่นะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีรูปแท่งๆนี้ปรากฏขึ้นมานะครับ ก็คลิกตรงรูปนี้นะครับ แล้วก็ไปตรง Series Color แล้วก็เลือกเป็นแบบ 3 สีนะครับ โอเคนะครับ ค่ากลางนะครับตรงนี้นะ ผมให้ใส่ไปเลข0นะครับ ก็คือว่ากรณีที่ว่าเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ เป็นเลข0แล้วก็ให้เป็นสีขาวนะครับ โอเค นี่ค่ากลางก่อนนะครับ ค่ากลางเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเลข0ก็คือว่าyes กับ no เท่ากันนะครึ่งๆเลยนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ถ้าเกิดเป็น yes นะครับ เป็น yes มากกว่าก็ให้เป็นสีเขียวนะครับ เลือกสีเขียวแบบเมื่อกี้นะครับ โอเค ซึ่งอันนี้เขาก็มีค่าให้ดูนะว่าเนี่ย ค่ามากสุดตัวนี้คือ 80 นะครับ ก็คือ yes ลบ no ได้ 80 นะครับ ก็เราก็ตามนี้ไปนะครับ เพราะว่า minimum ตรงนี้เป็นลบ29 นะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ตรงนี้ใหม่ให้เป็นลบ80 นะครับ ให้เพื่อความ เท่ากันนะครับ ก็คือการให้ลงสีต้องก็คือในสเกลเดียวกัน นะครับ โอเคมันก็เปลี่ยนใหม่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น number ที่ระบุไปเลยว่าอันนี้เป็นลบ80 นะครับ ก็ซูมเข้าไปนะครับ คือเพิ่มตรงนี้ maximum มันมากกว่าไง มากกว่า minimum นะครับหมายถึงว่า maximum ค่าสมบูรณ์ของมันมากกว่าค่า minimum นะครับ เราก็เลยอิงค่าของ maximum เป็นหลักนะครับ ก็บอกว่าโอเค minimum เป็นลบ80 นะครับ ตรงข้ามกันกับ maximum นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีใหม่เป็นสีแดงนะครับ แก้สีตรงนี้นิดนึงเป็นสีแดง นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ตั้งค่านะครับ ตั้งเป็นอันนี้นะครับ ก็ เลือกอันนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเป็น3สีนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเป็นลบ80 ก็ได้สีแดงนะแดง แดงเข้มเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เสมอกันก็ได้เป็นสีขาวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า yes มากกว่านะครับ ก็ จะเป็นสีเขียวนะครับ เขียวเข้มนะครับ โอเคนะครับ ก็พอตมาแล้วก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเห็นแล้วว่าจังหวัดไหนที่ ชนะขาดนะครับ คือโซนแถวๆบริเวณนี้นะครับ คือ yes นะ yes ขาดเลยนะครับ คือ อะไรนะ yes มากกว่าเยอะนะครับชัดเจนนะครับ ก็จะตามนี้นะครับ ส่วนที่จางๆก็คือสูสีกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ